นี่ก็รู้สึกสุดยอดมากเลยครับตอนที่ขึ้นไปข้างบนก็แอบมีเสียวนิดนึงนะครับผมใช่เกือบจะไปวิดพื้นข้างบนแล้วครับแต่กลัวตกลงมาใช่ก็อยากจะให้ฝากผลงานอะไรได้ไหมอายากไปฝาเหรอเราไปรีบเราไปงานเราด้วยเราโอ้ได้ได้ครับก็รู้สึกภูมิใจนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์น้ำอัดลมตัวแรกของผมด้วยปกติเราทำแต่ยูทูบอะไรอย่างนี้เราก็จะ ม,มีสินค้าโปรดักเข้ามาเรื่อยๆแต่รอบนี้มันรู้สึกยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะเป็นแบบว่าได้ทำทั้งคลิป YouTube แล้วก็ได้เป็นทั้งพีเซนเตอร์ด้วยควบคู่กันไปเลยแล้วรู้สึกว่าผลงานที่เราจะปล่อยออกมาในอนาคตรว่วมกับ S อเนี่ยในบนยู u ูบของผมผมก็รู้สึกว่าอยากจะทำมันให้เต็มที่นะรู้สึกว่ามันจะยิ่งใหญ่เข้ากับการที่เราต้องเงยหน้าแล้วผมพ้อมอเงยหน้าเลยครับก็อยากจะประกาศเลยก็อยากจะให้วัยรุ่น Gen Z นะเข้ามาร่วมกิจกรรมของผมไปเยอะบน u t u b e และผมจะใช้พื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเลยของสยามนะในการเล่นกิจกรรมใช่ครับติดตามได้เลยติดตามได้เลยครับผมมีความพิเศษแน่นอนอ่าไม่กูเราทีมอยากจะฝากผลงานแสดงว่ามีอะไรอยากจะฝากประกาศหรือเปล่าก็อยากจะฝากผลงานนะก็เดี๋ยวเราจะปล่อยคลิปคอลแลบกับ S เร็วๆนี้นะผมทาง youtube ช่องผมแล้วก็อยากจะชวนน้องๆที่เป็นเจนซีนะเป็นเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงนะพร้อมที่จะเงยหน้าไปกับคลิปผมแล้วผมเข้ามาร่วมลุ้นเงินรางวัลกัน100คนนะผมตรงนี้ที่สยาม ใช่เจนซีตรงนี้หมดเลยใครอยู่แถวนี้นี่มาได้เลยนะมารวมกันเยอะนะฮะอ่ายังไม่ได้ถ่ายเลยครับผมวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วครับใช่จะเป็นแคมเปญที่ใหญ่มากของเอสเลยใช่ครับผมปกติตรงนี้ใครเอากล้องเข้ามาถ่ายไม่ได้นะผมเพราะเป็นพื้นที่เขตห่อนห้ามแต่ว่าเอสเขาเล่นใหญ่จัดให้ผมเลยเขาจะปิดโซนตรงนี้ให้เราถ่ายได้เลยอ่าตื่นเต้นมากจริงๆก็ไม่ได้ทํางานแบบชิ้นใหญ่ขนาดนี้มานาน ใช่ครับผมมาสนุกด้วยครับผมปกติเวลาคิดคอนเทนต์ u ู u ูปไปอะไรเงี้ยเราก็จะคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเราทำ YouTube ไปทำคลิปอย่างนี้อย่างนี้แต่รอบนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยเราก็ต้องเล่นใหญ่กับเดิมนะผมมาเหนือเลยรอบนี้ก็ฝากติดตามนะผลงานนะผมของผมที่จะออน u t u b e เร็วๆนี้นะผมคอลแลบกับ S นะ <S เป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่นะแล้วก็น้องๆนะทางบ้านขอประกาศอีกรอบนึงกัน 100คนนะที่เป็นเด็กวัยรุ่นเจนซีรุ่นใหม่นะเป็นเด็กสยามนะผมมาร่วมกิจกรรมของผมได้นะแล้วก็มีเงินรางวัลนะผมมาแจกมากมายเลยเออขอแค่เป็นคุณเป็นเจนซีนะแล้วก็ขอใค้คุณนะกล้าแสดงออกนะผมแล้วก็ที่สําคัญนะต้องดื่มเอสโคลาด้วยแล้วก็เงยหน้าไปกับเรานะครับขอบคุณครับ